ไปแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยอย่าเอาดิ
ไหนอะ
ของใครเอาเอ้ย
เหลือเราคนเดียวดีกว่าเนี่ย
เดี๋ยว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 ใครเยอะใครเยอะ
อย่าอย่าอย่าใครเยอะใครเยอะใครเยอะ
ใครเยอะเอ้ยใครเยอะไปไปไป
โอ้ เหมือน เอ็มเหมือนเหมือน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องรักสนุกฟิชชิ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพามาเปิดหมายใหม่นะครับ เป็นหมาย แหลมนะครับ แหลมเขาพระนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันไปเลย วันนี้ จัดไปครับ
ไม่แล้วเบ็ดเราก็อยู่นั่นนะขยับเบ็ดเรา อืม คือใคร
นู่นเหรอ
เออนั่นน่ะใส่หมวกนั่นน่ะ
อ๋อ ตรงกลางนู่นนะ
ไปแล้ว เฮ้ยอย่าเอาดิ
ไหนอะ
ของใครเอาเอ้ย
ผมผมก็ ผมก็ยัง ผมก็ยัง
เอาได้ไหมเอาได้ไหม เอาได้ไหม อ้าวอ้าวอ้าว
หวานแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว
ไปแล้ว
ยะ
ไปแล้ว
ยังปลายังอยู่อยู่เลย
มันย้อน
ปลายังอยู่อยู่เลย
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม เอาได้ไหม เอาได้ไหมเอานะ
นี่ครับนาโม่ครับ
เอาเอา เฮ้ยเอาให้เปลี่ยนใจ
เอา
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก เออ
ถ้างั้นผมไม่ลงนามนะ
เออ
โอ้ช่วยกันหน่อยนะ
ขอขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
เฮ้ยเมื่อกี้น่าเสียงว่ะ
น้าต้องลงไปนะลง
น่า
เร็วเข้าต่อแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็วลงไป
ขอทับขอทับ
<laughs>
ลงไปดิ
เดี๋ยวเข้าต่อ ลงไปต้องลงไป
พี่เอกทำ
ลงเลยต่อลงเลยต่อ
ซ้ายหน่อยผมไม่เห็น
โอ้ย ลงลึกเดี๋ยวก็
ซ้ายครับซ้ายเออขวาขวา
เฮ้ยมาแล้วรวบแล้วเข้าต่อต่อต่อนั่นน่ะปลาพันอีกา
กลางกลางกลาง
ลงนะลง
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้แกลงหน่อย
ลงเปียกนี่ลงไปแล้ว
ปากกาครับปากกา
มานี่แล้วมานี่แล้วข้างหลังแล้ว
ลากลงเรื่องไม่เห็นเด้อสายก็ใสสีเขียวเลย
ข้างหลังแล้ว ข้างหลังแล้วนี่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 
นี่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 ขวาสุดขวาสุด
มาลากมาหาผมนี่ผมไปหาปลาไม่ได้ต้องลากมาหาผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปิดปิดอีกนิดนึงได้อยู่
นี่นี่ถือมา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 
มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
รวบหมดเลย เอาเลยเอาเลยนะโม เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนไม่ต้องกลัว
นี่ต้องสวิงแล้วสวิงแล้ว
ไปแล้วเข้าต่อแล้ว
เอาคุณต่อ
ไม่ถึงไม่ถึงอย่าให้ไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ติดติดติดเอาหลุดแล้ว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 งัดมา
เข้าแล้ว
หวานไป
งัดมางัดมางัดมา
หวานไปหวานไป
โอเค มา เห็นแล้วทีนี้
มาแล้วครับ
งัดมา
นาต้องลงน้ำนาต้องลงน้ำ
งัดมา
นี่
งัดมา
อย่าเพิ่งทำ
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ทำลายสมาธิเลย
นาต้องลงน้ำ
สวยมาแล้วครับมาแล้ว
จะให้ลงน้ำอย่างเดียวเลย
โทษนะน้ำโมง
ครับ
สองตัวผมยังไม่ลงขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ผมยังไม่จุ่มตูดขนาดนี้เลยเนี่ย
นานะเปิดปล่อยปล่อย
โอ้
อันนี้ทีมงานอะไรเนี่ย
ฮะ
เออ
เมียด่าเมียด่ายังมาอยู่
เมียด่ายังมาอยู่
เออ
อุ้ยไซส์สองนะนี่ตัวนี้
จัดไปครับ
สอง
สายสวยครับ สองกว่า
โอ้ยลงยันตูดเลย
โอ้ตายตายตายเป็นไง
ลาบเลยลาบเลยนะโมลาบเลย
รับอะไร เออเอาไปครึ่งตัว
ลาบเลยลาบเลย
นี่ครับ
เมียได้ยังมาอยู่ครับ
โอ้มาบ่อยด้วย
ดูดิผมตักสองตัวยังไม่ลงขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่ครับ สุดยอดครับ
เยอะ
นี่ครับโอ้โห ถุงยี่ห้อ
ถุงยี่ห้อครับ
ยี่ห้ออะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย
ต้องออกกติกามาเลยอ่ะไม่น่าเลย กบมือมึงเอาละ
เอายีโซ่ห่ออะไร
รู้ว่าสกัดเนี่ยสกัดคนเดียวนี่แหละ
ยีโซ่ห่ออะไร
สกัดคนเดียวนี่แหละ โอ้โหจรวดถังเรียบ
รู้รู้แน่
สิบตัวใช่ไหมนะเอ็มมันเล่นอยู่คนเดียวเลยนะ
พูดอ่ะ
เออ
อ๋อนั่นนั่นนั่นนะ
ไอ้นั่นก็สิบตัวแต่ไม่ได้
เดี๋ยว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 ใครยึกใครยึก
อย่าอย่าอย่าใครเยอะใครเยอะใครเยอะ
ใครยึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครเยอะ
ยึกยึกไปไปไป
เมื่อกี้ใครเยอะเมื่อกี้ใครเยอะ
ยึกใครยึก
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ใครยึกใครยึก ยึกหมด
เมื่อกี้ใครเยอะเมื่อกี้ใครเยอะ
ยึกแล้วยึกแล้ว เร็วเบาเร็ว ยึกหมด
เร็ว
เออยึกแล้วยึกแล้ว
แหลม ไข่เปียกเร็วไข่เปียก
มามาเดี๋ยวผมลงเอง
หากันเด้อหากันเด้อ
มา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 เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้
เออ ไข่ไข่ไหววะ
อาตายลงเลยทั้งนั้นอ่ะเปียกแล้ว ไม่รู้นะผมไม่ยึกคนเดียวอ่ะ
กติกานะ
เออ
เฮ้ยชุดเลยชุดเลยตัวนี้นะมัน
มาแล้วมาแล้ว
ตอมันหลัก
บังบังบัง
ไม่รู้ว่าใครยึกเมื่อกี้ใครยึกอ่ะ
ไปไหนเออฝนมาถ่ายเร็ว
เปิดเปิดเปิดกล้องเลยครับเปิดกล้องเลย
ยึกกับว่าได้ตีนี่แม่
ยึกว่าไรยึกว่าไรเออ
โอ้โดนไหมพี่บลูบลูบลู นู่นนู่นคนยึก กบ้านกบ้านกบ้าน มีศกแน่เลย ตายแล้วยึกกับว่าได้วันนี้แม่ ได้แล้วหนึ่ง
ยึกว่าไรเลยห้ามยึกเลย
โอ้ย แม่งเจียวจ้าวคนมองกันเลย บ่บ่เอาบ่เอาแบบนี้บ่เอา
ไม่ใช่
อ้าวสกัดดาวรุ่งแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะสกัดดาวรุ่ง
อยู่ดีก็ดังฮะ
เอาเรื่องว่ะตัวเนี้ยเอาเรื่องว่ะ
แล้ว
เอาเรื่องเว้ยที่นู่น
เอาเรื่องเอาเรื่องตัวเนี้ย
ยี่สกยี่สก
เฮ้ยลงมาเล่นในน้ำเดี๋ยวเข้าต่อ
ไปมันก็เรียนแล้ว
ยังไงก็ยี่สก
เออลงมา
ยัง
ไปลงไปลงไป
เออต้องลงหาเรื่องให้เปียกไว้
ยังไงก็ยี่สก
เออต้องลงนี่นี่มายืนข้างนี้
ยี่สกแน่ อย่าย้อนอย่าย้อนชกชุกไว้ตลอดอย่ามันดำอย่ามันดำลงพื้น
เล่นบ้าอะไรกัน
ตั้งคันไว้ตลอด
ยึกก็ไม่ได้อีกอู้ยึกก็ผิดอีก
อ่าตั้งคันไว้ตลอด
ไอ้ยึกโดนโกงไม่ได้
ยี่สกยี่สกยี่สกเห็นเห็นตัวแล้วยี่สกแล้ว
ลงมาทีลงมาไปเข้าช่องนู้น ตีเข้าช่องนู้นลงมาลงมาลงมาช่องนี้
เมื่อกี้นี่
ยี่สกยี่สก
ไปช่องนู้นทำไมอ่ะ
เกือบไปแล้วดีนะคิดถึงไอ้นี่ทัน
ยี่สก ยี่สก
ไม่เอามือขวางผมไป
อยู่ดีมันก็ดังเว้ย
ไอ้บอกไม่
ไม่เอามือขวางผมไป
ไม่นะต้นไป คือว่าจะไปเอง
เอ๊เรานิ่งนะ
ขวามาแล้วพี่เอก
อันนั้นถึงตัวนะไม่
อยู่อยู่อยู่ท้ายเขาเลยวิ่งมาก่อนเลยอ่ะ
ดังหัว
สะใจว่ะ
ไปข้ามโน่นข้ามโน่นเลย
เรานานมันไม่ดังเรานั่งหน้านานแล้ว
ข้ามไปข้ามไป
อยู่ดีก็ดังอยู่เลย
ไม่น่ามาแล้วมา
นี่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 คนนึง
ข้ามไปที่ข้ามไปข้ามไปข้ามไปพาไปนู่นเลย
หลังต้องทำไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้มันยึกก็ไม่ได้ไงเขาบอกว่าห้ามตัด
ไม่
ยึกเลยยึกอะไรเนี่ย
นี่ผมไม่รู้จริง
หมดไล่เกิน หมดไล่เกิน
เอายังไง
ล้มล้มหัดล้มหัด
ห้ามดึง ห้ามเปิดเสียงหลอกกันนะ เปิดเสียงหลอกกันพวกวิ่งอีก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปล่อยหวานหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อยตอน
เปิดหวานหน่อยหวานหน่อยโอ้โหนั่น
ตอนใกล้แล้วหวานหน่อย
แข็งเกิน
อันนี้เล่นได้อยู่โล่งอยู่โล่งอยู่
หวานแล้วหวานแล้ว
เออช่องนี้แหละ
หวานหวานหวานไปก็ไม่ดีนะ
อย่าอย่าเดินอย่าเดินไปนู่นไปนู่นเดี๋ยวมันเข้านู่น
ไต่ไต่ฉลาดด้วยไต่อะไรจับที่ตักคุณแล้ว
เออ
มากัน ออกเส้นวะ
หลังหลังเดินไปนู่นพี่เดินไปเดินไปนู่นเดินไปเดินไปเดินไป
ซ้ายซ้าย โอ้ยไต่กันแรงด้วยกันแต่ว่าไต่ฉลาดกว่าเอาที่ตักเนาะ
เออเรามากันแล้วเราสองคนยังไงเนี่ย มาเข้ามากลางเลยเออเนี่ยเล่นเนี่ย
ไม่ได้เหยื่อดิ
ภาพเดิม
อัดอัดอัด
สายเดิม
อัดอัดเหยื่อก่อนนะ
ทำปลาก่อนทำปลาก่อน
เล่นนิ่มดูเว้ย
อัดเหยื่ออัดเหยื่อก่อน
ยี่สิบล้านเปอร์เซ็นต์
พี่ส่งมีแดงเถือกเลยนะ
อืมแดงเลยนะ
ฝั่งสบายฝั่ง
อุ้ย
ยัง
ใหญ่อยู่
ไปอีกต่อแล้ว
ยัง
อีก
นะต่อข้างหน้านะ
ใหญ่อยู่มีห้า ห้าอัพอ่ะ
หวานหน่อยหวาน ตอนไม่กินเหล้าเนี่ย
เฮ้ยมันวางอยู่ตรงกลางพอดีเลย อยู่ดีไง
เออนั่นน่ะไอ้ตรงหน้านั่นน่ะ
แดง
ของเราไม่มีไงละ
โอ้ย
หกโลหกโล
ขวาเราไม่มีไง
หกโล
ตอนนู้นเดี๋ยวต้องลองเลยวะ
เอาห้า
โอ้
มานี่มานี่ทีมานี่ทีมานี่
ไป
ทีมานี่
เดินไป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 
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปอีกมันจะเข้าต่อไปเลยไง
ว่ารับเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดเดี๋ยวใจเย็นน้องใจเย็น
รับเรื่องพวกพวกพวกกัน
ออกออกไปทีไปขวาทีไปขวา
ลงไปได้เห็นปลาไหมน่ะไอ้คนลงไปตักน่ะ
เห็นเห็น
ต้องดูต้องถามคนตักแล้วว่าสายไหน
ซ้าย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  เอาอีกไปอีกไปอีก
โอ้ยอย่าไปตักช้อนปลางั้นดิ
ตายแล้ว
กระโดดออก
ไตเมาเลยว่ะ ไตเมา
ลงไปเดียดเดียดได้
ไปหลังยาว
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
หลังไปหลัง
แก้วแรกเชื่อไหม ห้าแก้วอ่ะ
ยอมแล้วยอมแล้ว
อย่าไปไล่มันดิ
ไม่ได้ไล่
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ช้อนเขาหา
เอ้ย
อย่าไปไล่
อย่าอยู่อย่าอยู่
ถือถือถือคันไว้รอ
หกโลไม่ขาดหกโลไม่ขาด
ถือคันไว้รอถือคันไว้รอ
อย่าไปไล่อย่าไปไล่
นั่นแหละเข้าแล้ว
เฮ้ย
โดนออก
โอ้โห
ลึกเกินอย่าไปไล่อย่าไปไล่โอ้ ใจหายอ่ะ ไตก็ใจร้อนไตเนี่ย
ใส่ร้อนใส่ร้อน
เราเอามันไว้ก่อน เฮ้ยจะดึงไปไหนเอ้า โอ้โห
โอ้ยไอ้มาทีหลัง
ผมบอกแล้วหกไม่ขาดอุ้ยไอ้คน
ตบเลย
เล่นไหมหกไม่ขาดตัวเนี้ย
ประมาณห้า
โอ้ยหกก็อยู่เลย
ก็บอกหกไม่ขาดใครจะเล่นกับผม
เอาอย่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 า
โอ้แม่งหัวหัวทั้งเลยว่ะ
กิโลตีกลับเอา เดี๋ยวก่อน
โอ้ยหกไม่อยู่แล้ว
เอา
มีมีมีแปดอ่ะผมอ่ะ
มีแปด
มีแปดอ่ะ
ห้าไม่เกินหก
แปดแปดแปด
ใส่หาย
อันนี้นาใช้เหยื่อใครครับ
เล่นกันไหมผมยอมอ่ะ
แปดไม่ถึง
เล่นก็ห้าโล เจ็ดโลกว่าแล้วอ่ะ
เอาช่างดูดิ
แล้วแกอย่าอย่า
ผมว่า
กิโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อย่านะ
เมื่อกี้ดูไกลเมื่อกี้ดูไกล
แหลมอย่านะนี่
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด
ฮะ
มีแปดมีแปด
มีเจ็ดแปด
ไม่เมื่อกี้มันมองไกลๆไง
โอ้ยได้คนหนึ่งแหลมมาว่าหกไง
ทำไมอ่ะ
ผมว่าเจ็ดเกินเอา
เจ็ดเจ็ด
โอ้เกินแปดกว่าโอ้ยนอกรอบแล้วนะ
มันตันแล้วอ่ะ
กิโลไม่ลงแล้ว ยันแล้ว
ตันแล้วอ่ะ
แปดป่ะ
หกตันแล้ว
กิโลอะไรกิโลหก
หกตัน
กิโลห้าห้าห้า
ห้าตัน
วัดเจ็ดเจ็ดประมาณเจ็ด ประมาณเจ็ดเลย
นี่แหละมีพยานนะใช่เหรอ
สายแปดได้ครับหลายคนเลย ใหญ่มากครับ
เมื่อกี้
มาผมไม่รู้
แล้วยังอย่างนี้เลยขวาง
ยอดครับ ไม่น่าขวางเลยผมเป็นกันได้
ไม่ใช่ไอ้ที่ขวางนี่คือไม่ให้ไปผมจะไป
ไปแล้ว เดี๋ยวกาแฟบอก
โอ้ยบีจีกูว่ะ บีจีบีจี นั่นแหละ
โดนแล้วได้กาแฟแล้ว ได้กาแฟแล้ว
ร้อง
ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้องเดี๋ยวจะลงน้ำนะ
ยอมเสียกาแฟป๋องนึงครับ
มาแล้วครับใครเร็วใครได้
เบอร์เบอร์เจ็ดเด้อเบอร์เจ็ดเด้อ
ใครเร็วใครได้นะครับ
คนบ้า
แต่ว่ากามาเล่นได้
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
โดดไปโดดไปหมดเลยวะ
บอกแล้วหน้าไหนมันก็กิน
นี่ครับไต่เอกนะครับ
เหยื่อมันอร่อย
จับเบ็ดผิด มีเสียนะครับ
สโลแกนสโลแกนสโลแกนเยอะ
กาแฟป๋องหนึ่งใช่ไหม <laughs> กาแฟป๋องหนึ่งใช่ไหม
เหยื่อไม่ดีครับอาศัยตีบ่อยครับ
โอ้ใส่เยอะกว่าจะครบวันเนี่ยเป็นสิบป่องแน่ดูแล้ว
<laughs> แต่ผมเห็นก่อนนะแต่ไม่กล้าไป
ซ้ายหรือขวาบอกเลยเด้อไม่เห็นเด้อ
<laughs> ผมเห็นก่อนนะ
ดีดีดี
ครับผม
ล้วงล้วงล้วงไอ้โทรศัพท์กับบุหรี่หน่อย
ซ้ายหรือขวา
อ๋อ
อยู่กลางอยู่กลางสองฝั่งเลยนะ ออกนู่นแล้วนะนั่นแหลม
ซ้ายหรือขวา
ออก
ออกซ้ายแล้ว
ซ้ายซ้าย
ไม่เห็นนะมันอยู่ในน้ำมัน
มาแล้วมามาตรงมาตรงมาตรงละอ่ะ
โอเค
ตรงแล้วครับตรงแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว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 
โอเคมากลางแล้ว
นี่นี่โดนคันนี้แล้วเนี่ยคันนี้เก็บหน่อยคันนี้เก็บหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย
ไม่เป็นไรผมลากเข้ากลางแล้วลากกลางแล้วไม่เป็นไรนะต้น
ลุ้นกันนะครับ ตัวอะไรเอ่ย
มาแล้วมาแล้วแดงมาแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้สายสวิง ดิ้นเบ็ดทั้งราวแล้วนั่น
สามสิบปอนด์ เบ็ดเล็กกันดิ
เล็กไปเล็กเบอร์ตามมาเบอร์เจ็ด
กลางกลาง
มามาตรงหน้าแล้วพี่ตรงหน้าพี่อะตรงหน้าพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ลาลาไปนี่ลาลาไปนี่โอเค
ครับ
ไม่เข้านะครับไม่เข้า
เอาละเอาละนะ
อ่ะมา
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เดี๋ยวผมจะปั๊มนะ
ทำเลย
ยี่สกนะครับยี่สก
จะปั๊มนะ
นี่ติดคันนี้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไรมาแล้ว
ติดติดติดพลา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 ดอยู่ พลาดเข้ามา
ปั๊มนะอ่ะแหลมเตรียมนะ
อืม
มานะ
โอ้ไม่ยอมอีก โอ้ ตัวนิดเดียวแรงดีจังวะ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมอ่ะ มาหาจอย
ลากแม่งเลย
เกี่ยวคันนู้นแล้ว
ถ้าบอกเบ็ดเบอร์เก้าเนี่ยผมจะ
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดทุกคันเลย ที่ที่ใส่
พันด้วยนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรคันคัน กดคันนั้นไปเลยนะต้นหงายฝาออกดิหงายฝาออกไปเลย ให้มันอิสระไปเลย
เอาเอาเลยครับ โอ้เอ้ย เรียบร้อย
โอ้ย มาแล้วครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ดีใจนะ แต่ดีใจที่ได้กาแฟอะ
<laughs>
ก่อนไหนลงล่าง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงลงล่างลงล่าง
ลงล่างใช่ไหม
อ่ะ
รู้แบบนี้เห็น
หย่อนทำไมแล้วโอ้โหท่านก็
ไม่ไม่เดี๋ยวผมสับพันเลย
โอเค ไซส์เดียวกันเลยไซส์สาม
ชาร์จยังชาร์จแบตยัง
กาแฟเลย
ตอนแรกตอนแรกกำลังจะมาเอาปลาที่ล่ามเลยเฮ้ยมันดังอยู่ดีแม่งดัง
โอ้แบงค์แบตหมดแล้ว
มีอยู่ดี
แล้ววิ่งเฉยด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้เดี๋ยวคนหนึ่งอะคือเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วมา
โอ้ เหมือน เอ็มเหมือนเหมือนแบบพุขึ้นไประเบิดอะปุ๊บ
เอ้ ย
ให้อาหารปลาเหรอ
หายเสีย
จริงนะ
ไม้แรกไม้แรก ลอกพังเหรอ
ว่าว่าแล้วมันไม่ใช่เสียงบิ๊กกี้มันเสียงมันออกหวานๆเล็กๆ โหดมันโกรธใครมา จ้าจ้าจ้า จ้า
เดี๋ยวคันนี้เกียร์เกียร์หน่อยเกียร์หน่อย
นะ
อ๋อหมดเลยเดี๋ยวนี้
ย้อนมาย้อนมานี่เลย เออต้องยกมาต้องยกมาเออ
เห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้พี่ลงไปหามัน
สวนเลยสวนเลย
ไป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 
โอ้ยต่อไม้
อยู่แล้วอยู่ต่อแล้ว
ไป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  อู้ขาดตักเลยตักเลยนะอยู่หน้าพี่อยู่หน้านะ
สายยังอยู่นะ สายยังอยู่ต่ออ่ะ
ขาดแล้ว
มาไหมน่ะ ปากกาหรือเปล่า
ตอนเด้อ ไหนวะ ไม่ใช่อะไรกลัวตัวเบ็ด น้อย โอ้โห ในโลกนี้เยอะว่ะ ไซส์เดิมเลยไซส์สามไซส์ ถ้าเป็นปลากาก็จะอาจจะเล็กหน่อย
ขายไม่ขาย ไม่มองเห็นว่า เนี่ยอยู่เนี่ยข้างหน้านี่นะ
ไปนู่น
เอ้ยสายไม่นานเลยวะ
เกี่ยวไว้นั่นหรือเปล่า
เกี่ยวของพี่มาป่ะ
ไปแล้วไปแล้ว มาคืนเร็วๆมันจะเข้าป่า
อะไรไปจบแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ฮะเต็นท์อยู่
โอ้ยมันไม่น้อยแล้วเนี่ยว่าแล้วไม่เข้า มีหก หกเจ็ด
ตักไปเขาแล้วแต่คนแม่นแม่นเนาะ
แม่นมาก ยอมรับเลยครับ
แต่ของตัวเองไม่กล้าตัก
โอ้ยไหวแล้วมันไม่เข้า
โอ้ เข้ากับตัวนั้นเลยเว้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ว่าอยู่ทำไมมันไม่เข้า กิโล ครับมาอีกแล้วครับ ไซส์ห้าโลครับห้า ใหญ่มากครับ สุดยอดครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็โหดมันฮานะครับ สุดยอดมากครับ โหดมากครับ ทั้งเอ็นแล้วก็ไม้กิ่งไม้เยอะมากครับ ใครที่จะมาหมายนี้ก็อุปกรณ์ต้องเตรียมพร้อมให้ดีนะครับ สุดยอดครับ สุดเข้าไม่ต่ำกว่าสิบครับ สุดยอดปลายี่สกมีแต่ไซส์สามบวกนะครับ ปลากาก็จะเป็นประมาณไซส์สองโล เยอะมากครับ กินดีครับ ขาดก็เยอะมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ทำกินหมดแล้ว ขายไป ไปไปดูปลากันครับ เห็นไหม เห็นไหม ยี่สกก็จะอยู่ไซส์ประมาณสามโลนะครับ ก็ ในนี้มีแปด นี้มีแปดตัวนะครับ ก็ จะมีนี่ นี่ครับ ไซส์ประมาณสี่โลครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าโลกว่าครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ